ส่วนบรรยากาศการหารือนอกรอบระหว่างประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียกับประธานาธิบดีสี จิ้นผิงของจีนที่นครซามาคานของอุซเบกิสถานเป็นไปอย่างชื่นมื่นนะครับหลังจากผู้นำทั้งสองคนแสดงจุดยืนสนับสนุนการสร้างโลกหลายขั้วอำนาจและคัดค้านการครองความเป็นมหาอำนาจเพียงผู้เดียวของสหรัฐครับ
新春，喜迎冬奥。
Развиваются. В прошлом году товарооборот.
Внешнеполитический тандем Москвы и Пекина играет ключевую роль в обеспечении глобальной и региональной стабильности. Мы совместно выступаем за формирование справедливого, демократического и многополярного <clears throat> миропорядка, базирующегося на международном праве и центральной роли ООН.
การสร้างระเบียบโลกหลายขั้วอำนาจตามนโยบายต่างประเทศฉบับใหม่ของรัสเซียถูกหยิบยกมาพูดถึงในการหารือนอกรอบระหว่างประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกับประธานาธิบดีสี จิ้นผิงที่นครซามาคานในอุซเบกิสถานสถานที่จัดการประชุมสุดยอดองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือ SCO การหารือครั้งนี้ถือเป็นการพบกันครั้งแรกของผู้นำทั้งสองคนนับตั้งแต่รัสเซียเปิดปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผู้นำรัสเซียเปิดเผยว่าผู้นำจีนได้แสดงความห่วงใยต่อวิกฤตการณ์ในยูเครนรวมทั้งขอบคุณจีนที่วางตัวอย่างสมดุลมาโดยตลอด นอกจากนี้ยังย้ำว่าความพยายามของสหรัฐที่ต้องการผูกขาดความเป็นมหาอำนาจเพียงหนึ่งเดียวของโลกจะต้องล้มเหลว ขณะที่ผู้นำจีนแสดงความพร้อมในการทำงานอย่างใกล้ชิดกับรัสเซียในฐานะชาติมหาอำนาจบนเวทีการเมืองระหว่างประเทศ
新春，喜迎冬奥，为发展中俄关系擘画蓝图。前段时间，我们克服新冠肺炎疫情影响，多次通话，保持了卓有成效的战略沟通。面对世界之变、时代之变、历史之变，中方愿同俄方一道努力，体现大国担当，发挥引领作用，为变乱交织的世界注入稳定性和正能量。我也非常愿意这次借这个上海合作组织召开之际，同你就双边关系和共同关心的国际问题、地区问题交换意见。
ความร่วมมือแบบไร้ขีดจำกัดของทั้งสองประเทศฉายชัดนับตั้งแต่ผู้นำรัสเซียและผู้นำจีนพบกันในพิธีเปิดมหกรรมโอลิมปิกฤดูหนาวที่กรุงปักกิ่งเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่เปิดฉากขึ้นเมื่อ 6 เดือนที่แล้ว ยิ่งทำให้ความร่วมมือของทั้งสองประเทศแน่นแฟ้น หลังจากรัสเซียเผชิญมาตรการตอบโต้จากชาติตะวันตก ขณะที่จีนพยายามวางตัวเป็นกลางด้วยการหลีกเลี่ยงการเรียกสงครามครั้งนี้ว่าการรุกราน และงดออกเสียงในมติประณามรัสเซียต่อการเคลื่อนพลบุกยูเครนบนเวทีสหประชาชาติ
On the other hand, China develops
เมื่อไม่นานมานี้หยางเจียฉือผู้อำนวยการสำนักงานคณะ
its capabilities strictly according to its defensive needs
กรรมการกิจการต่างประเทศแห่งพรรคคอมมิวนิสต์ จีน
and doesn't pose a threat
ประกาศ ว่าจีนจะยืนหยัดเคียงข้างรัสเซีย
to anybody else. So we
ต่อมาหลี่จ้านซูประธานคณะกรรมการสภาประชาชนแห่งชาติจีนได้เข้าร่วมการประชุม Eastern Economic Forum ครั้งที่ 7 ที่เมืองวลาดิวอสต็อกของรัสเซียเพื่อกระชับมิตร
在北京恭贺新春。
สำหรับปูตินความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมากขึ้นถือเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความร่วมมือด้านการค้า การลงทุน และการพัฒนาเทคโนโลยี
ООН
บนพื้นฐานของแนวคิดในการสร้างโลกหลายขั้ว
и региональных организаций. Нам вместе удалось
อำนาจ นอกจากนี้รัสเซียยังหันมาพึ่งพาการส่งออกน้ำมันและก๊าซไปยังจีน เพื่อลดผลกระทบจากมาตรการคว่ำบาตร เมื่อเดือนที่แล้วจีนได้ลงนามข้อตกลงนำเข้าก๊าซจากรัสเซียเป็นสกุลรูเบิลและหยวน แทนสกุลดอลลาร์สหรัฐ การขยับตัวในครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่ชาติตะวันตกตั้งเป้าจำกัดรายได้จากการส่งออกพลังงานของรัสเซีย รัสเซียยังต้องการอาวุธเพื่อนำมาใช้ในการโจมตียูเครน หลังจากสูญเสียพื้นที่ยึดครองหลายพันตารางกิโลเมตร
喜迎冬奥，
อีกด้านหนึ่งผู้นำจีนพยายามรักษาระยะห่างและระมัดระวังไม่สนับสนุน
为发展中俄关系擘画。
Выросла до 27,5%.
รัสเซียชัดเจนเกินไปในสงครามยูเครน
В этом
เพราะอาจกระทบต่อการลงทุนของจีนในเอเชียกลาง
为变乱交织的世界。
เนื่องจากคาซัคสถาน คีร์กิสถาน ทาจิกิสถาน และอุซเบกิสถาน ซึ่งเป็นสมาชิกองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ ไม่สนับสนุนรัสเซียในการก่อสงคราม พื้นที่แถบนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของเส้นทางสายไหมในโครงการมหายุทธศาสตร์1แถบ1เส้นทางที่เชื่อมระหว่างเอเชียกับยุโรป การเปิดหน้าสนับสนุนรัสเซียอย่างเต็มที่อาจสั่นคลอนภาพลักษณ์ของการผงาดขึ้นอย่างสันติจนส่งแรงกระเพื่อมต่อโครงการขยายอำนาจตามที่จีนวางแผนไว้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้